ธนาคารเวลา
ใช่ครับธนาคารเวลาคือสวิสเนี่ยเขาจะมีขึ้นชื่อเรื่องเป็นประเทศที่คนไปฝากเงินเยอะใช่ไหมครับเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องอัตราการแลกเปลี่ยน
ครับ ครับ
แล้วทีนี้
เชี่ยวชาญเรื่องการทำนาฬิกาด้วยครับ
<laughs> ใช่เออบังเอิญ
นี่เป็น
เออว่ะ
มาก
เรื่องเอาสองเรื่องมาผสมกัน
มารวมกัน
เขาคือเทพแห่งนาฬิกาและ
ใช่
และแบงค์ใช่ครับ
ธนาคาร
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยมารวมกันกลายเป็นธนาคารเวลา
มารวมกัน ใช่ครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าบอกว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่าเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้เก็บมันไว้แล้วสามารถเอามาใช้ได้
เฮ้ย
ครับ
ยังไงยังไงนะ
เล่าเป็นเคสให้ฟังแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆมีคุณป้าคนหนึ่งอายุหกสิบแปดปีเขามีเงินบำนาญจากรัฐคอยดูแลอยู่แล้วคือเขาเกษียณแล้ว
อ่าฮะ ครับ ครับ
แต่ว่าเขาก็ยังไปเหมือนไปรับดูแลผู้สูงอายุอีกคนหนึ่งอายุแปดสิบหกปี
อ่า
ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสองวัน
อาทิตย์ละสองวันโอเค
ครั้งละสองชั่วโมงก็ไปถึงก็ไปนั่งพูดคุยด้วยบ้างไปทำความสะอาดบ้านให้บ้าง
อ่า
หรือว่าไปพาออกไปเดินตากแดดบ้างที่อากาศหนาวแต่
อ่า แล้วไงมันจะเก็บให้ผมอ่ะ
ใช่ครับ
ฮะ
เก็บยังไงครับ
ก็คือเขาเขาก็จะบันทึกเวลาไว้ว่า
อ๋อ
มาทำงาน service มาบริการให้กี่ชั่วโมง
คุณป้านี้ไปทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้าง
ให้ทั้งหมด ใช่ครับไม่รับค่าจ้าง
และคนที่คุณไปเฝ้าไม่ใช่ญาติคุณด้วย
ใช่ครับ
คุณไปบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อาทิตย์ละสี่ชั่วโมงสมมติ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็บันทึกไว้
เป็นเวลา
ใช่ครับ
ห้าปีสิบปี
ใช่ครับ
รวมแล้วคุณทำบำเพ็ญประโยชน์ไปห้าร้อยชั่วโมงอ่ะสมมติแล้วไง
ใช่ครับแต่แต่อันนี้ก็จะสรุปทุกปีครับเขาจะมีการ์ดเลยครับ
อ่า
การ์ดแล้วก็บันทึกเวลาไว้
ครับ
พอครบปีครบปีเขาจะสรุปว่าคุณทำไปกี่ชั่วโมงมีดอกเบี้ยให้ด้วยนะครับยิ่งทำนานไปเขาก็ทบให้
เฮ้ยนะ
ทำร้อยชั่วโมงแถมให้อีก
ใช่เขาก็จะมีอัตราคิดดอกเบี้ยใช่ครับใช่ครับ
สองจุดแปดชั่วโมงอะไรก็ว่าไป
อ่า
แต่ว่า
มันแล้วมันเอาไปใช้ยังไง
วันหนึ่งคุณป้าคนนี้ล้มลงไปแล้วก็ดูกแตกครับเป็นคนไม่มีสามีไม่มีลูกด้วยก็โทรไปที่ธนาคารติดต่อขอเบิกเวลาคืน
อืม
ก็จะเป็นคนที่อยู่ในโปรแกรมนี้ที่ทำแบบนี้เหมือนกัน
เฮ้ย
มาดูแลครับ
เจ๋งอ่ะ
ใช่ครับก็จะมาดูแล
สมมุติว่า
ก็คือโทรไปปั๊บ
อ่า
ฉันมีอยู่ห้าร้อยชั่วโมงวันนี้เบิกสักแปดก่อน
มาช่วยทำกับข้าวให้หน่อย
เบิกสักแปด เขาก็จะส่งอาสาสมัครที่อยู่ในโครงการเหมือนคุณป้าทำสมัยก่อน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไอ้นี่ก็มาเลยแปดชั่วโมงดูแลป้าเอาด้วยนี่ป้าจุง
ใช่ครับ ไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตให้ทำความสะอาดบ้านให้มาพูดคุยเป็นเพื่อน
เฮ้ย
และ
ดีอ่ะ
ให้
และและหมอนี่ก็คือได้แปดชั่วโมงที่มาทำงานเนี่ยไปใส่ธนาคารของเขา
ไอ้ไอ้หมอนี่ก็จะให้แปดชั่วโมงไปเก็บ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ อ
อันนี้คือระบบแชร์เวลากันซึ่งมันทำให้
เออ
งดลดงบประมาณของภาครัฐด้วยในการ
เฮ้ย
อ๋ออ๋อใช่ใช่
ดูแลผู้สูงอายุเหมือนให้
ไม่มันตอบทุกโจทย์เลย
ใช่ครับ
จริงครับ
ประเทศเรากลายเป็นประเทศที่มีลูกคนเดียวบาง
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
คนไม่มีลูก
ครับ
บางคนเป็นรักร่วมเพศ
ครับ
ครับ
เขาก็ไม่รู้ว่าจะมีลูกหลานมาดูแล
ใช่ครับ
อืม
ฉันไหม
ใช่ครับ
ถ้าสะสมไปเรื่อยๆว่างๆก็ไปทำสักนะ
ครับ
ใช่ครับ
พอแก่ไปก็มี
เป็นคนที่เราไม่รู้จักแต่มาดูแลเรา
เวลาเป็น
ใช่ครับ
แต่มาดูแลเหมือนที่เราไปดูแลใครสักคน
ใช่ครับ
ใช่ครับเป็นการแลกเปลี่ยนกัน
คืออย่างประเทศเราก็เหมือนกันกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับอย่างญี่ปุ่นนี่เป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มๆนะครับทุกวันนี้
เออ ครับ ครับครับ
คืออย่างสวิสเนี่ยผมว่าเขาฉลาดนะครับที่คิดคิดระบบนี้ออกมา
โอ้โหผมอยากชื่นชมคนคิดมาก
ผมผมผมชอบอย่างหนึ่งเลยนะครับเมื่อกี้นี้ที่คุณอุ๋ยพูดเลยคือรัฐบาลก็ไม่ต้องเสียงบประมาณ
ซึ่ง
ไม่เสียอะไรเลย
แทนที่จะต้องมีสมมติกระทรวงช่วยเหลือผู้สูงอายุต้อง
ใช่
ใช่ครับ
จ้างพนักงาน
จ้างพยาบาลจ้างอะไรกันโอ้โห
เพื่อไปดูแล
อ่า
นี่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท
และที่มันดีกว่านั้นคืออย่างมันมีระบบดอกเบี้ยมาให้เนี่ยกลายเป็น
เออ
อืม
กระตุ้นให้คนหนุ่มสาวยิ่งรีบทำซึ่งตอนนี้สวิสกลายเป็นออกกฎหมายรองรับแล้วนะครับเป็นกฎหมายของประเทศเขาเลยแล้วแบบใช้แบบเกือบทุกเมืองนะครับทั่วประเทศสวิส
อืม
แล้ว กว่าครึ่งหนึ่งของคนรุ่นใหม่นะครับตอนนี้ที่เข้าไปอยู่ในโปรแกรมนี้กว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับ
โอ้โห
แปลว่าสมมุติเราหนุ่มๆอยู่สาวๆอยู่คือตอนนั้นเรายังมีแรงอยู่อะเนอะ
แล้วตอนนี้ครับ ใช่ครับ
อ่าเราเราว่างด้วย
เราก็ ใช่เราว่างเรายังไม่ต้องทำงานเราก็เอาเวลาที่ว่างนั้นไปช่วยเหลือผู้สูงอายุแล้วในขณะเดียวกัน
ใช่ครับ
พอเราแก่ตัวไปเนี่ยด้วยความที่เราเริ่มช่วยมาตั้งแต่หนุ่มๆมีเป็นพันๆชั่วโมงเราสามารถเอ่อเนื่องจากว่า
ได้บุญด้วย บุญสนองเลยคราวนี้ เออเต้นพี่จะหมดแล้วเต้นส่งมาให้พี่หน่อย เต้นส่งให้พี่สักสิบชั่วโมงก่อนเว้ย
หรือ หรือบางทีแบบเวลาผมเหลือเฟือมากอะส่งมาสามคนเลยผมอยากแบบใช้ทีเดียวสิบชั่วโมงพร้อมกัน
เออเข้าท่า
คือเป็นคนทำบุญตั้งแต่เด็ก
เจอ
ใช่ใช่
พอแก่เป็นป๋าเลย
เยอะ ใช่ครับ
ป๋า
ใช่
ทำกับ
มีสองพันชั่วโมงอ่ะ
ทำกับข้าวคนหนึ่งตัดหญ้าคนหนึ่งแล้วก็มานั่งคุยกันอีกคนหนึ่งนี่จัด
อ่า
เออเข้าท่า
ปาร์ตี้ได้อะอะไร
เออ
จริง
นะฮะโอ้ดีครับ
เอ้ยดีนะ
คือตอนนี้มันพัฒนาไปมากกว่าที่จะเป็นแค่ดูแลดูแลผู้สูงอายุนะครับมันมีทั้งการบริการด้าน ไอ ที คือความรู้ด้าน ไอ ที คอมพิวเตอร์
ฮะ
หรือแม้กระทั่งทำผมนะครับ hairdresser นี่เขาก็นับชั่วโมงกันได้คือแลก
อ๋อ
skill แลกแลก
คือคุณเก่งอะไรคุณก็ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
คุณอุ๋ยอาจจะไปร้องเพลงให้คนแก่ฟังก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
ใช่ไหมผมไปนั่งคุยกับเขาก็ได้
ใช่ครับ
ครับผมจัดคอนเสิร์ตให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าอะไรเงี้ย
นะฮะ
เนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนกันโดยที่ไม่ต้องใช้เงินสดแล้วกลายเป็นคนในยุคนี้
เฮ้ยมันมีลิขสิทธิ์ไหมอย่างเงี้ย
ไม่มีครับของอย่างนี้ผมว่าก็เชิญก๊อปปี้เถอะครับ
เฮ้ยผมหวังว่าจะมีใครสักคนที่ชมรายการนี้อยู่นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นเอกชนหรือรัฐบาลนะถ้ารวมกันได้นะ
น่าน่าก๊อปปี้ ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลย
แล้วกลายเป็นว่ามนุษย์มีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกันมากขึ้นไม่อยู่ติดอยู่แต่ในโซเชียลเด็กวัยรุ่น
อ่า
เออ
ได้สามารถพูดคุยกับคนสูงอายุคนสูงอายุได้แบ่งปันประสบการณ์กับเด็กรุ่นใหม่
เออ ใช่แล้วหัดช่วยคนที่ไม่ใช่คนที่เรารู้จักบ้างไม่ใช่เอาแต่พรรคพวกตัวเองอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วยใครก็ไม่รู้บ้างก็ได้
ใช่ครับ ถึงจะมองว่าเป็นเป็นการทำเพื่อหวังตอบกลับนะครับส่วนตัวผมนะผมคิดว่าบางคนอาจจะมองเฮ้ยนี่มันทำเพื่อหวังตอบกลับนี่
อ่า อ่า
แต่ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายแล้วมันเกิดเรื่อง
มันเกิดเรื่องดี
มันเกิดเรื่อง
เกิดเรื่อง
ดีๆ
ดีอย่างเดียว
ดีขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ยังยังหาข้อเสียไม่เจอเลย
ใช่ครับ
คือ
แต่ถ้ามันเอาระบบนี้มาใช้ในเมืองไทยล่ะ
<laughs> ผมนั่งมองข้อเสียนะครับมันมีช่อง
จะเกิดอะไรขึ้นครับ
เฮ้ยไม่มีข้อเสียผมยืนยันดีฟังดูแล้ว
โหว่
ผม
ไม่มีไม่มีอะไรเสียเลย
ลองคิดให้ดีฮะลองคิดให้ดีเพ
จริงเหรอ
<laughs> สมมุติว่า
ราะว่ามันเป็นไปได้ครับ
สมมุติว่าผมรู้จักพี่เต้นนะครับบอกพี่เต้น
อ่า
ครับ
พี่เต้นลงให้วันนี้ผมบริการพี่สามชั่วโมงนะ
คือจริงๆคุณไม่ได้มาบริการผมแต่ผมลง
ครับ
หัว
ลง
หัวกัน
หัวกันเอาไปสามแล้วคุณต้องเซ็นคืนให้ผมสามด้วยนะ
เดี๋ยวผมเขียนให้สามอ่าได้ครับสะสมสะสมไว้
คือไอ้สองคนนี้อยู่บ้านหมดเลยไม่ได้ไปไหน
ใช่ครับใช่ครับแล้วถึงเวลาผมเบิก
แจกกันเองคนละสามชั่วโมง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ต่อวัน
ถึงเวลาผมต้องการคนดูแลผมเบิกพี่ดูมาดูแลผมหน่อย
ใช่แต่พี่ดูว่าต้องมาดูแลจริง
<laughs> ถือว่า
เฮ้ย
นี่มันเกิดขึ้นแน่นอนครับประเทศเรา
จริงเหรออะไรดีๆมัน
พี่อย่ามองโลกแง่ร้ายดิพี่
อ๋อไม่ใช่ไหมไม่เกิดหรอกเด้อ
แต่คิดในแง่ไม่ดีไว้ก่อนก็ดี
ใช่ไหมเราจะได้มีกลไก
ใช่
เพื่อป้องกันไอ้
มาป้องกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
พวกคนไม่ดี
หรือเราย้ายไปอยู่
ทำไมระบบอะไรดีๆมาอยู่ประเทศเราเจ๊งหมดเลย
หรือเราย้ายไปอยู่
<laughs>
ทำไมอ่ะ
ระบบดีให้ตาย
ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญมันยังเอาอะไรไม่รู้หยอดเข้าไปแทนเหรียญเยอะแยะไปหมดเลย
ฝังชิป
ครับ อ่าเพื่อจะได้รู้ว่าเขามาที่นี่จริง
เหมือนเหมือนพวกนาฬิกาที่มี จี พี เอส อะ
อ๋อให้รู้ว่า
แล้วมันมันจับการเคลื่อนไหวด้วยนะสมมติ
อ่า
คุณได้อยู่ที่บ้านเขาไหมแล้วมันเคลื่อนไหวไหม
อ่า
เออ
ก็อาจจะเข้า มาที่บ้านผมแล้วผมก็เปิดเพลงให้เต้นกันเฉยๆแล้วก็บันทึกไว้สาม
อย่าง
โอ้
ชั่วโมง
น้อยมันก็ต้องมา
ถ้าทำขนาดนั้นให้มันเถอะ
อ๋ออย่างน้อยต้องมาโอเค
เออให้มันเถอะ โอ้ยอะไรจะโกงทุกเรื่อง
ตอนนาฬิกาผมอะผมถอดแล้วให้คนอีกคนนึงเอาไปวางไว้ที่บ้านมันก็ได้นะพี่
นี่ไง
อ๋อยืมยืมให้ยืมกัน
โอ้ย ไม่แต่แต่ไอเดียไอเดีย
ครับครับ
concept ของมันเนี่ยคือ
ดีมาก
ดีมากครับ
ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยเรากำลังเข้าสู่
ครับ
สังคมผู้สูงอายุใช่ครับ
สังคมผู้สูงอายุแล้ว แล้วเราค้นพบว่าดูในโซเชียลก็ได้ครับผู้สูงอายุตั้งตั้งเยอะไม่มีคนดูแล
ครับ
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 แล้วจะจะเอางบที่ไหนไปจ้างคนไปดูแลเหล่านั้นได้หมด
อืม
มีแต่คนธรรมดาเท่านั้นที่จะช่วยกัน
ครับ
แล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยหนุ่มๆสาวๆอาจจะยัง ยังไม่เข้าใจนะครับต้องวัยระดับผมขึ้นไปแล้วผมเริ่มคิดแล้วฮะมันมันใกล้จะถึงวันนั้นแล้ว
ใช่ ใช่
อ่า
วันหนึ่งลูกสาวเราแต่งงานไป
แล้วลูกมันจะมาดูแลเราไหม
ใช่ครับ
แล้วเราจะอยู่กับใครแล้วเราคราวนี้เราเริ่มนึกแล้วฮะว่า
ฮะ
เอ๊ะเราได้ดูแลพ่อแม่เราไว้ดีแค่ไหน <laughs> เราเริ่มเราเริ่มรู้สึกถึงวันที่แบบไม่ได้ไปเจอพ่อนานมากแล้วในรอบปีที่ผ่านมาคือคล้ายๆกับว่าเรื่องบางเรื่อง
อืม แล้วลูกเรามันจะทำแบบเดียวกับเราไหม
แบบเราไว้
อืม
อ่า
ทำไมตอนนั้นเราไม่ได้รู้สึกผิดเลยที่เราไปเยี่ยมแม่เราน้อยเหลือเกิน
อ่า
ลูกเราจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าคือคือเรื่องบางเรื่องถ้าถ้ามันไม่มาถึงตัว
ไม่เจอกับตัว ครับ
จะไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
วิธีนี้มันอาจจะทำให้เราเข้าใจได้เร็วขึ้นเพราะว่ามันสอนให้เราได้ไปอยู่กับผู้สูงอายุ
อืม
ได้มากขึ้นได้เร็ว
ครับ
ได้เร็วกว่าที่คิดหรือหรือมีเหตุผลให้เราอยากไปอยู่กับผู้สูงอายุไปช่วยคนอื่นได้มากขึ้น
คุณพูดอย่างนี้นะผมกลับมองว่าเราอาจจะทำแล้วดีกว่าสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้
อืม
เราเป็นประเทศที่ผมไม่รู้จักคุณผมผมไปขอข้าวคุณกินได้นะฝรั่งมันไม่ให้นะมันเอาตามสิทธินะ
เออจริง
อืมอืมอืม
จริง
ไม่ล่วงเกินสิทธิ์คนอื่นแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะมาให้กัน
ก็จริง
จะมาแชร์กันง่ายๆก็ไปทำสิเออ
ง่ายๆอะไรมือมือมือเท้ามีอะไรมาขอข้าวกิน เราเป็นประเทศที่ต่อให้มือเท้ามีเนี่ยขอข้าวกินให้นะ
ก็ให้ใช่ใช่
แล้วผมเดาว่าถ้ามันจัดระบบขึ้นมาได้เอาไหมเอารายการเรานี่แหละเป็นตัวกลาง
เอาไหม
น่าทำ
สมัคร
ล่ะครับ
มากนะครับ
กันเข้ามาใครว่างปั๊บไปดูแลคนแก่สองชั่วโมง
ลองดูไหมฮะ
ครับ
แล้วเราลงทะเบียนขึ้นทะเบียนไว้หมดทุกคน
จะมีทำคล้ายๆกันจะมีธนาคารจิตอาสานะครับที่
เออ
เออ
เมืองไทยเขาทำกันอยู่
มีกันแล้วใช่ไหม
ใช่มีครับแต่ว่า pattern จะไม่ใช่เป็นแบบนี้เป๊ะๆนะครับลงรายละเอียดต้องไปดู
อันนี้มันสะสมชั่วโมงนะ
ใช่ครับ
ให้ดอกเบี้ยด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
ทำไมอะครับ
เราเป็นรัฐ
ทำไมพี่
เราไปชวนธนาคารมาทำ
ไม่เปล่าไม่รู้รายการเราอยู่จนเราแก่ว่าไง
<laughs> ไม่สามารถปกป้อง
ถ้ามันอยู่ก็โอเค กลัวมันไปก่อนไงกลัว
แล้วเรา
กลัวแบงค์
ลงไว้
จะโดนฟ้อง
ล้มก่อนเนี่ยพี่กลัวแบงค์ล้ม
เออ กลัวแบงค์ล้มก่อนแล้วไอ้คนลง
แล้วโดนฟ้อง
ไอ้ลงไว้มันไม่ได้อะไรไง
ขอเวลาคืน
ต้องมีอะไรที่มันยืนยันว่าอยู่เนี่ยรัฐบาลแหละ
อืม
ครับ
ก็ต้องรัฐา
อืม
ครับ
คงมีข้าราชการระดับสูงดูรายการเราอยู่บ้างอ่ะผมว่า
ครับ
นะ
ครับ น่าจะคิดได้
คุณลุงอาจจะดูอยู่ก็ได้อ่ะ
อืมน่าจะคิดอะไรดีๆได้บ้างอืม
อืม
หรือเขามีแล้วฮะผมเห็นเขามีโครงการให้ยืมนาฬิกากัน
ไป เนี่ยเนี่ย เนี่ย บอกแล้วคนไทยใจดี กำลังจะจบดีๆอยู่แล้วกำลังจะจบดีๆอยู่แล้ว โอเคนี่คือเรื่องราวดีๆที่เอามาฝากกันนะครับหวังไว้ว่าจะมีใครสักคนหนึ่งได้รับประกายอันงดงามแบบนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์เขาคิดมาแล้ว
ครับ ครับ
ผมว่าเป็นเป็นเรื่องดีๆอะไรเป็นเรื่องดีส่งเสริมกันไม่ต้องอายที่จะแบบเฮ้ยของเขานะไม่เป็นไรอะไรดีช่วยกันทำ
ใช่